สวัสดีค่ะ มากันอีกแล้วนะคะสำหรับรวมพลคนรักสุขภาพนะคะ มาระหว่างนี้ระหว่างที่เรารอวิดีโอของครู เราก็จะแขว่งแขนไปเรื่อยๆก่อนนะคะ สักครู่เดี๋ยวเราไปพร้อมกันเลยจ้า พร้อมแล้วไปเริ่มนะคะสะบัดมือสะบัดไม้รอก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปแรกจะเริ่มแล้วนะคะท่าแรกท่าแรกของเราจะเริ่มแล้วนะคะ อ้าวเหยียดยืดกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็เริ่มกันเลยท่าแรกของเราก็คือจะเป็นท่านี้นะ ดึงขึ้นไปให้สุดแล้วก็ดึงลงมา แล้วก็ดึงไปด้านหลัง ดึงขึ้นไปให้สุด ดึงลงมา ดึงลงไปด้านหลังนะคะทำแบบนี้เลยนะคะทำไปเรื่อยๆนะคะ ท่านี้จะเหมือนกับเรา warm up ยังไม่ปวดยังไม่เมื่อยเท่าไหร่นะคะ เป็นท่าง่ายๆสำหรับสาวๆที่อยากจะมีแขนเรียวสวยแล้วก็ ไหล่ไม่ห่อด้วยนะคะอ่ะลองกันไปดูก่อนเลยนะคะ ท่าต่อไปเป็นท่าวงกลมนะคะ ไปด้านหน้าก่อนหน้ากลางแขนให้สุดนะคะ แล้ววาดวงไปด้านหน้านะคะ ไม่ต้องกว้างมากนะคะ แล้วก็ไปด้านหลัง อ่า หมุนไปข้างหลัง หยุดได้แป๊บหนึ่งแต่อย่าให้ไหล่ตก อย่าให้แขนตกนะคะ ถ้าเมื่อยหยุดแป๊บหนึ่ง อย่าทรมานตัวเองมาก <laughs> บอกใครบอกตัวเองนะ สุดยอดมากเลยไหม เมื่อยมาก เป็นไงคะ ทุกคนยิ้มไว้ ยิ้มไว้ เอาท่าต่อไปนะคะ เราจะได้สริเราจะได้รีแลกซ์นิดนึงนะคะเอาสลับข้าง อย่าให้ไหล่ตกนะ อย่าให้แขนตกนะ อดทนไว้ อดทนไว้ อย่าเอามือลงนะ เอ้ย ใกล้แล้ว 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 อ่า ไปกันต่อ ท่านี้จะเป็นท่าง่ายๆนะคะ ดันออกมาข้างหน้า เฉียงขึ้นไป แล้วก็เฉียงขึ้นไป ทำสามจังหวะนะ ท่านี้ทำสามจังหวะ ทำตาม แบบเลยนะคะ ทำตามแบบเลยนะ ย่าดาวก็ทำตามครู วิดีโอครูสอนอย่างเนี้ย มาอย่างเนี้ย เขาเรียกท่าอะไรก็ไม่รู้แหละ สามสิบวินาทีนะคะ เดี๋ยวเรา เอาอ่ะมาท่าต่อไปนะ เราจะเอามือลงข้างหนึ่ง เอาหัวแม่โป้งลงข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งก็จะเอาขึ้นสลับกันนะคะ อันนี้ทดสอบเรื่องสติด้วยนะ ทดสอบในเรื่องของสติของเราด้วยนะคะ เอาว่าเราจะทำสัมพันธ์กันไหม ข้างหนึ่งขึ้นอีกข้างหนึ่งลง สลับกันนะอีกข้างหนึ่งขึ้นอีกข้างหนึ่งลง ย่าดาวงงมากนะอันนี้ ใครทำได้ เม้นมาคุยกันนะ โอ้ยสามสิบวินาทีนะคะอาท่านี้จะเป็นท่าเหมือนกับเรากำลังจะตบมือนะ เหมือนกับเราจะตบมือ แต่ว่าตบไม่โดนอีกมืออีกข้างหนึ่งนั่นแหละสามสิบวินาที อย่าให้ไหล่ตก อย่าให้ไหล่ อย่าให้แขนตก ทำไปเรื่อยๆอ่ะท่าต่อไปนะคะ กางแขนแล้วก็เท้าสะเอว กางแขนแล้วก็เท้าสะเอวแบบนี้นะคะ ทุกท่าอย่าลืมเกร็งท้อง เกร็งหน้าท้องไว้นะคะ โอ้ย เจ็ด สาม สอง หนึ่ง โอ้ย มันเก่งมากนะทุกคน มาท่าต่อไป อย่าให้ศอกแขว่งนะคะ อย่าให้ศอกแขว่งนะท่านี้นะ ย่อตัวลงนิดนึง แล้วก็แกว่งแขน แกว่งเฉพาะแขนท่อนล่างนะ ศอกแนบไปกับลำตัว อย่าให้ข้อศอกแกว่งนะคะ อย่าให้ช่วงไหล่ถึงศอกแกว่งนะ ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ไปเรื่อยๆเลย โอ้โห ท่าต่อไป ทำแบบเหมือน เออ ทำแบบนี้เลยนะคะ ประสานมือไว้ แล้วก็ดึงไปด้านหลัง แล้วก็ดึงไปข้างซ้าย ข้างขวา ข้างซ้าย ข้างขวา ไหล่ข้างขวาย่า มันปวดมากเลยนะ แต่ว่าจะพยายามทน เพราะว่าเพื่อไหล่และหลังที่สวยงาม เออ เพื่อความงามของเรา ไม่ใช่หรอก เพื่อสุขภาพของเรานั่นแหละ ไหล่ติดไหล่อะไรอย่างเงี้ย ช่วยได้ท่านี้นะ อ่า มา ไปกันต่อ อีกท่าหนึ่งนะ ก็ไปกันที่ยกมือขึ้นไปข้างหน้า แล้วก็แกว่งไปข้างหลังนะคะ วาดไปให้ได้มากที่สุดนะคะ อ่า ยกมือข้างหน้า ดึงไปข้างหลัง ไหล่กว้างไม่กว้างก็ดูเอา หุบไม่ลงอ่ะ แขนใหญ่ ไหล่กว้าง หุบไม่ลง ต้องรีบแล้วนะคะ ใครที่เป็นอย่างย่าต้องรีบแล้วนะ เอาไปกันต่อเลยนะคะ ดึงข้อศอกมาที่ด้านหน้า แล้วก็ดึงไปข้างๆ ยกแขนขึ้น ยกแขนขึ้น แล้วดึงมาข้างหน้า ดึงไปข้างๆ แบบนี้เลยนะคะ ตามท่าเลยนะคะ อย่าให้ไหล่ตก อย่าให้แขนตกนะคะ ระวังอยู่อย่างเดียวแค่นี้ อย่าให้ไหล่ตก อย่าให้แขนตก ไม่ไหวก็หยุดได้นิดนึง อย่าหยุดนานนะคะ เก่งหน้าท้องตลอดเวลาในการทำนะคะ อ่า เสร็จแล้ว ต่ออีกท่าหนึ่ง <coughs> คราวนี้เราจะทำเหมือนท่าที่ตักน้ำ อันนี้เราจะวาดแค่ครึ่งหนึ่งครึ่งตัวด้านบนนะคะ ครึ่งวงกลม วาดแค่ครึ่งวงกลม ทำเหมือนท่าเราตักน้ำขึ้นมาไว้ในมือเราแบบนี้เลยนะคะ อย่าให้แขนตก อย่าให้ไหล่ตกเหมือนเดิม ย่าจะย้ำตลอดเลย อย่าให้แขนตก อย่าให้ไหล่ตกนะคะ ตามที่ครูบอกเลย <laughs> อ่ะ จัดไปนะคะ ใกล้แล้ว ใกล้แล้วทุกคน มันเป็นท่าที่ง่าย แต่จะบอกเลยว่ามันเบิร์นมาก เออ มันได้มากเลยนะ อ่ะ อันนี้ก็ตีแขนมาด้านหน้า แล้วก็ดึงออกไปข้างๆ ดึงแขนออกมาด้านหน้า ดึงออกไปด้านหลังนะคะ ให้สุดเลยนะคะช่วงนี้แขนของเราเริ่มล้ามากแล้วนะคะ ทุกคนเป็นไหม ส่วนย่าดาวเป็นนะคะ อ้าว จัดไปใกล้แล้วนะคะ เหลืออีกไม่กี่ท่าเราก็จะจบแล้วนะคะ ทุกคน อดทน อดทน เพื่อความงาม เพื่อความสวย และก็เพื่อสุขภาพที่ดีของเรานะ รวมคนคนรักสุขภาพของเราวันนี้ อ้าว ไปกันต่อ ท่าต่อไป ท่าต่อไปว่ายังไง อ่า ยกแขนขึ้น เอาทำเหมือนท่าเมื่อกี้นะคะ ตักน้ำ แต่ว่าเราจะช้อนขึ้นมาเป็นวงกลมเลยนะคะ เมื่อกี้เราครึ่งวงกลมใช่ไหม รอบนี้เราเป็นเกือบจะวงกลมเลย เอาเออ อืม กว้างกว่าตะกี้อ่ะ ว่าง่ายๆ กว้างกว่าตะกี้นะคะ เออ ได้ไหม โดนไหม โดน ใครไม่โดนย่าโดนเนี่ย ยิ้มไว้นะ ยิ้มไว้ อ่ะท่านี้ง่ายๆ เอามือกลางออก เอามือชิดเข้า หงายฝ่ามือขึ้น ไหล่อย่าตกแขนอย่าตกเท่านั้นนะคะ ไหล่อย่าตกแขนอย่าตกเท่านั้น สามสิบวินาที ทุกคนจะทนได้ไหม ไปกันเรื่อยๆ จะบอกว่าเกร็งมากตอนนี้ เริ่มไม่ไหวแล้ว เริ่ม เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว อึ๊บ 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 เออ มันล้ามากนะทุกคน จะบอกว่าท่าง่ายๆ แต่มันล้าจริงๆ ต่อไปจะเป็นท่าอะไรนั้น อ่า วาดแขนมาด้านหน้า วาดแขนมาด้านหน้า อึ๊บ อึ๊บ อ่า อันนี้ได้ ได้แผ่นหลัง ได้หัวไหล่ เราจะไปข้างหน้า แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปข้างหลัง ท่านี้เราจะได้แผ่นหลังกับหัวไหล่ แล้วก็แขน เรามาดูกันว่าเราจะใช้เวลากี่วันนะคะ อ่า เอา ทำไมตัวย่างงเอง โอเค วาดไปด้านหลังนะ วาดไปด้านหลัง อ่า เอาละ ดูเหมือนย่าดาวจะเริ่มไม่ไหวแหละ ฮึบ ใกล้แล้วนะคะ ใกล้แล้ว อ่ะ ท่าต่อไปจะเป็นท่าอะไรนั้น ประสานมือแล้วก็ดึงดันไปด้านหน้า ดันไปด้านหน้า ดันไปด้านหน้า แบบนี้เลยนะคะ ทำตามย่าดาวได้เลยนะคะ วันนี้เรามาทำนอกสถานที่ ทำในสวนระเบียงบ้าน เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะรดน้ำต้นไม้ต่อลากสายยางมารอไว้แล้ว อ้าว ท่านี้เป็นท่าที่ดูเหมือนง่ายนะ แต่มันไม่ง่ายนะทุกคน เกร็งไหล่เกร็งแขนเอาไว้นะ พลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมาเหมือนง่าย แต่มันไม่ง่ายนะ จริงๆแล้วอ่ะตัวเขาจะไม่ให้เอียงไปเอียงมาแบบนี้นะ เอียงให้น้อยที่สุดอ่ะ ว่าง่ายๆ แต่ว่าแขนมันไม่ไหวไง โอ้โหยล้าที่สุดนะ บอกเลยท่านี้ล้าที่สุด สุดยอดเลย แขนขวาย่าไปเลยอ่ะฮะ แต่ไม่เป็นไรนะอนาคตแขนนี้จะหายดีเหมือนปกตินะ เสร็จแล้วเราก็จะมายืดเหยียดกันนะคะ สาวๆออฟฟิศ หรือจะเป็นสาวๆที่เล่นโทรศัพท์โน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์อะไรมากๆนี้นะคะ ก็ดึงไหล่ลงอีกข้างหนึ่งก็ดึงหูขึ้น จัดไปค่ะ ออกกำลังกายแบบยืดเหยียดนะคะ เนี่ย ทำตามย่าดาไปเรื่อยๆเลยนะคะ ดึงแล้วก็นับหนึ่งถึงสิบ ประมาณสิบวินาที ทำสักหนึ่งถึงสองเซต แล้วเราก็จะอ้อมไปด้านหลัง แล้วเราก็จะไปดึงข้อศอก แล้วก็เอียงไปทางโน้น ข้างขวาจะเจ็บปวดรวดร้าวสักนิดหนึ่ง คนอื่นทำไหวก็ดึงให้สุดไปเลยนะคะ เอาให้สุดตัวไปเลยนะคะ ของย่าดาว ก็คือทำได้แค่จุดเจ็บ ต้องใช้แขนอีกข้างหนึ่งช่วย อ่ะ เสร็จแล้วเราก็จะ ยืดเหยียด อันนี้ ตับม้ามหัวใจ <laughs> ลมหายใจเข้าออก ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก อะไรประมาณเนี้ย หมุนไปทางซ้าย แล้วก็หมุนไปทางขวา <laughs> เสร็จแล้ว ไปต่อนะคะสะบัดไม้สะบัดมือสะบัดแข้งสะบัดขา อย่าหยุดจะทีเดียวเลยนะคะ เสร็จแล้วก็เอาโยกซ้ายโยกขวา หมุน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  บริหารเอวสักนิดหนึ่งนะคะ เอา ดึงขาขึ้นไปด้านหลัง ใครที่กลัวว่าการทรงตัวไม่ดีนะคะ น้ำหนักเยอะหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ ดึงแขนมาข้างหน้าช่วย ได้นะคะ นับหนึ่งถึงสิบใครนับยี่สิบไหวไปเลยนะคะ เออ เออ อันนี้จะได้หน้าขา อันนี้จะได้หน้าขาด้วยนะเมื่อกี้เนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเราไปกันแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ